จากตำรวจยศพลตำรวจเอกตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สู่ผู้รับโทษจำคุกไล่ออก ฐานผิดวินัยร้ายแรง ชื่อของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมาย เคยถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์วงการสีกากีในฐานะนายตำรวจผู้มีอนาคตไกล นั่งตำแหน่งสูงสุดระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นข้าราชการคนสนิทในสำนักพระราชวัง ผู้ได้เข้าใกล้ศูนย์กลางอำนาจที่สุดในประเทศ แต่เพียงไม่กี่ปีให้หลังชื่อเดียวกันกลับถูกประกาศผ่านราชกิจจานุเบกษา ในฐานะผู้ถูกถอดยศไล่ออกจากราชการและจำคุกโดยไม่รอลงอาญา เรื่องจริงยิ่งกว่าละคร ชีวิตของชายผู้ครั้งหนึ่งเคยถืออำนาจอยู่ในมือ กลับพลิกผันจากเกียรติยศสู่ตราบาป ทั้งหมดเริ่มต้นจากบ้านพักตากอากาศกลางป่าใหญ่ และจบลงด้วยประตูเรือนจำที่ปิดลงตามหลัง นี่คือบันทึกบทสุดท้ายของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมาย ชายผู้เคยยิ่งใหญ่ในแผ่นดินและล้มดังที่สุดในรอบหลายทศวรรษ ชื่อของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมาย เคยเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในวงการสีกากี และได้รับความสนใจจากสังคมไทยในช่วงเวลาหนึ่งอย่างไม่เคยมีมาก่อน ไม่ใช่เพราะเกียรติยศหรือตำแหน่งที่สูงส่ง หากแต่เป็นเพราะการร่วงหล่นอย่างน่าตกตะลึงจากบัลลังก์อำนาจ เมื่อสำนักพระราชวังมีคำสั่งลงโทษไล่ออกจากราชการด้วยเหตุผลว่าเขาได้กระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง จุดเริ่มต้นของชีวิตไม่ได้ธรรมดา เขาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ที่จังหวัดลำปาง เติบโตขึ้นมาในยุคที่ความฝันของเด็กผู้ชายหลายคนคือการสวมเครื่องแบบ และเขาก็เดินบนเส้นทางนั้นอย่างมุ่งมั่น จบการศึกษาจากโรงเรียนตำรวจนครบาลรุ่นที่ สามสิบสี่ ก่อนจะก้าวเข้าสู่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานรุ่นที่ ยี่สิบหก รุ่นเดียวกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ซึ่งต่อมาได้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ด้วยพื้นฐานการศึกษาที่แข็งแกร่ง พลตำรวจเอกจุมพลยังขวนขวายเรียนต่อระดับปริญญาโทสาขาพัฒนาบริหารศาสตร์มหาบัณฑิต จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้า และผ่านการอบรมหลักสูตรสำคัญหลายหลักสูตร ได้แก่หลักสูตรบริหารงานตำรวจชั้นสูงรุ่นที่ สิบห้า และวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ สี่สองหนึ่งสอง ซึ่งล้วนเป็นเส้นทางเตรียมความพร้อมสำหรับการไต่ระดับสู่ผู้นำในแวดวงตำรวจ ชีวิตในวัยหนุ่มของเขาถูกหล่อหลอมด้วยระเบียบวินัยวิสัยทัศน์และความทะเยอทะยาน ท่ามกลางเพื่อนร่วมรุ่นที่ล้วนแล้วแต่มีบทบาทสำคัญในบ้านเมือง หลายคนคาดหวังว่าเขาจะเป็นหนึ่งในมือปราบคนสำคัญของประเทศ และในช่วงเวลาหนึ่งเขาก็กลายเป็นเช่นนั้นจริงๆ จนกระทั่งทุกอย่างเปลี่ยนไป ชีวิตในฐานะข้าราชการตำรวจของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมาย เต็มไปด้วยเส้นทางอันน่าจับตามองและการเติบโตอย่างมั่นคง เขาไต่เต้าขึ้นสู่ตำแหน่งสำคัญหลายตำแหน่ง จนได้เป็นถึงผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองคนที่ สิบสอง ซึ่งถือเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงระดับชาติ และต่อมาได้รับแต่งตั้งให้เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รับผิดชอบงานด้านนครบาล หนึ่งในตำแหน่งที่มีอำนาจและอิทธิพลมากที่สุดในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ชื่อของเขาถูกพูดถึงในฐานะตัวเต็งที่มีโอกาสก้าวขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนต่อไป ท่ามกลางกระแสสนับสนุนจากภายในและภายนอกองค์กร ทว่าความหวังครั้งนั้นกลับดับวูบ เมื่อรัฐบาลในขณะนั้นนำโดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่ได้เสนอชื่อเขาขึ้นสู่ตำแหน่งดังกล่าว แม้ไม่ได้ขึ้นสู่จุดสูงสุดของวงการ แต่พลตำรวจเอกจุมพลก็เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในฐานะนายตำรวจฝีมือดี เขาผ่านการคลี่คลายคดีอาชญากรรมสำคัญระดับประเทศหลายคดี ซึ่งล้วนเป็นคดีที่ซับซ้อนและได้รับความสนใจจากสาธารณชนอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นคดีอุ้มฆ่าภรรยาและบุตรของนายสันติศรีธนขันธ์เจ้าของร้านเพชรชื่อดัง ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับคดีเพชรซาอุอื้อฉาวระดับนานาชาติ คดีจ้างวานฆ่านายประมาณชันซื่อ อดีตประธานศาลฎีกาซึ่งสะเทือนวงการตุลาการไทย และคดีลอบสังหารนายแสงชัยสุนทรวัฒน์ อดีตผู้อำนวยการอสมท ซึ่งเป็นคดีที่สะท้อนปัญหาความขัดแย้งในเชิงการเมืองและสื่อมวลชน ประสบการณ์ในคดีเหล่านี้ทำให้ชื่อของพลตำรวจเอกจุมพลเป็นที่รู้จักในหมู่ประชาชน ในฐานะมือปราบที่เด็ดขาดและกล้าหาญ เขาได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา และเป็นที่เกรงขามในหมู่ผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างมาก หลังเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เส้นทางชีวิตของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายไม่ได้สิ้นสุดลงพร้อมกับเครื่องแบบสีกากี แต่กลับกันเขาได้รับโอกาสอันทรงเกียรติที่บุคคลเพียงไม่กี่คนในประเทศจะได้รับการเข้ารับราชการในพระองค์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เขาได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งข้าราชการพลเรือนในพระองค์ ประจำสำนักพระราชวังพิเศษ และก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการสำนักพระราชวังฝ่ายความมั่นคงและกิจกรรมพิเศษ ซึ่งถือเป็นตำแหน่งระดับบริหารที่มีบทบาทสำคัญและมีความใกล้ชิดกับเบื้องพระยุคลบาท สำหรับข้าราชการทั่วไปนี่คือจุดสูงสุดของชีวิตราชการ แต่สำหรับพลตำรวจเอกจุมพล นี่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบอย่างที่ไม่มีใครคาดฝัน วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบ สื่อมวลชนทั่วประเทศต่างตีข่าวคำสั่งสำคัญจากสำนักพระราชวัง ซึ่งลงนามโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในขณะนั้น เป็นคำสั่งให้ไล่ออกจากราชการพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมาย ฐานกระทำผิดวินัยร้ายแรง เนื้อหาในคำสั่งดังกล่าวระบุอย่างชัดเจนว่าพลตำรวจเอกจุมพลในฐานะข้าราชการพลเรือนในพระองค์ ตำแหน่งรองเลขาธิการสำนักพระราชวังฝ่ายความมั่นคงและกิจกรรมพิเศษ ซึ่งเป็นตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง ได้ประพฤติตนไม่เหมาะสมกับฐานะข้าราชการใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท พฤติกรรมของเขาถูกระบุว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง ใช้ตำแหน่งหน้าที่ในทางที่ไม่ถูกต้องแสวงหาผลประโยชน์เพื่อตนเอง แสดงพฤติกรรมที่ฝักใฝ่การเมืองซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อความมั่นคงของราชสำนัก และที่สำคัญที่สุดเขาไม่เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย ด้วยเหตุนี้สำนักพระราชวังจึงมีคำสั่งไล่ออกจากราชการ และให้ถือว่าเป็นการลงโทษขั้นสูงสุดตามกฎระเบียบข้าราชการพลเรือนในพระองค์ จากนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ผู้เคยได้รับความเชื่อมั่นสูงสุดของชาติ สู่การถูกถอดถอนออกจากราชการอย่างไม่ไว้หน้านี่คือการล่มสลายที่น่าตกใจที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ราชการไทย ก่อนที่คำสั่งไล่ออกจากราชการจะถูกประกาศอย่างเป็นทางการ เส้นทางชีวิตของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมาย ได้เปลี่ยนจากความรุ่งโรจน์ไปสู่ความเสื่อมถอยอย่างรวดเร็วและไม่อาจย้อนกลับ เมื่อเขาตกเป็นข่าวใหญ่ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ในฐานะผู้รักษากฎหมายหากแต่ในฐานะผู้ต้องหาในคดีอาญาร้ายแรง วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ้าหน้าที่จากอุทยานแห่งชาติทับลานร่วมกับตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษ เข้าตรวจสอบพื้นที่ต้องสงสัยว่าเป็นการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ ในเขตอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา การตรวจสอบครั้งนั้นนำไปสู่การพบบ้านพักตากอากาศหรูบนเนื้อที่กว่า สิบสาม ไร่ ซึ่งปลูกสร้างอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน พื้นป่าอนุรักษ์ที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย บ้านพักดังกล่าวตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านสุขสมบูรณ์หมู่สองตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา และมีเอกสารแสดงความเป็นเจ้าของเชื่อมโยงถึงพลตำรวจเอกจุมพลโดยตรง หลังรวบรวมหลักฐานอย่างรัดกุมเจ้าหน้าที่จึงออกหมายจับพลตำรวจเอกจุมพลพร้อมพวกรวมเจ็ดราย ในข้อหาบุกรุกพื้นที่ป่าอุทยาน โดยอ้างอิงความผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด การดำเนินคดีดำเนินไปอย่างไม่รีรอ วันที่มีหมายจับออกไม่นาน พลตำรวจเอกศรีวรารังสีปรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น พร้อมกำลังจากกองปราบปรามและตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา เดินทางควบคุมตัวพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายมายังศาลจังหวัดนครราชสีมาเพื่อทำการไต่สวนในคดี บรรยากาศวันนั้นเต็มไปด้วยสื่อมวลชนและความตื่นตระหนกของประชาชน ไม่ใช่เพียงเพราะจำเลยในคดีนี้คืออดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเท่านั้น แต่ยังเพราะเขาเคยดำรงตำแหน่งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในสำนักพระราชวังซึ่งเป็นตำแหน่งที่ต้องมีความประพฤติที่ดี ในวันนั้นพลตำรวจเอกจุมพลได้แสดงความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่โดยไม่ขัดขืนไม่ยื่นคัดค้านการฝากขังและไม่มีท่าทีหลบหนี แต่ด้วยน้ำหนักของหลักฐานและความร้ายแรงของคดีศาลจึงอนุญาตให้ควบคุมตัวไว้ในเรือนจำชั่วคราวก่อนจะมีการไต่สวนและตัดสินโทษในลำดับถัดไป นับจากวันที่ถูกจับกุม เส้นทางชีวิตของพลตำรวจเอกจุมพลไม่ได้มีเพียงแต่ความตกต่ำเท่านั้น แต่มันยังกลายเป็นจุดแตกหักที่ชี้นำไปสู่จุดจบของชื่อเสียงและเกียรติภูมิที่สั่งสมมาทั้งชีวิต วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ถือเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตอย่างสิ้นเชิงของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและอดีตรองเลขาธิการสำนักพระราชวังผู้เคยดำรงตำแหน่งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท ในวันนั้นศาลจังหวัดนครราชสีมาได้เบิกตัวพลตำรวจเอกจุมพลจากเรือนจำชั่วคราวเพื่อเข้ารับฟังคำพิพากษาในคดีอาญาข้อหาบุกรุกพื้นที่ป่าอนุรักษ์และก่อสร้างบ้านพักในเขตอุทยานแห่งชาติทับลานอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา โดยเขาถูกดำเนินคดีร่วมกับพลตำรวจตรีพงเดชพรหมิจิตรอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าซึ่งเป็นจำเลยที่หนึ่งขณะที่พลตำรวจเอกจุมพลเป็นจำเลยที่สอง หลังพิจารณาพยานหลักฐานทั้งหมดศาลมีคำพิพากษาว่าการกระทำของจำเลยทั้งสองเป็นการละเมิดกฎหมายอย่างร้ายแรงและก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติของประเทศศาลจึงมีคำสั่งลงโทษจำคุกพลตำรวจเอกจุมพลเป็นเวลาหกปีแต่เนื่องจากจำเลยให้การรับสารภาพในชั้นศาลซึ่งเป็นประโยชน์ต่อกระบวนการพิจารณาจึงมีเหตุให้ลดโทษเหลือจำคุกสามปีโดยไม่รอลงอาญา นอกจากนี้ศาลยังมีคำสั่งให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดที่บุกรุกเข้าไปในพื้นที่อุทยานแห่งชาติและให้ชดใช้ค่าเสียหายแก่ทางราชการเป็นเงินจำนวน แปดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทเพื่อเป็นค่าฟื้นฟูสภาพแวดล้อมในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการบุกรุกขณะเดียวกันราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศถอดยศตำรวจของพลตำรวจเอกจุมพลอย่างเป็นทางการรวมถึงมีคำสั่งเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตราที่เคยได้รับตลอดชีวิตราชการโดยให้เหตุผลว่าขาดคุณสมบัติและประพฤติตนไม่เหมาะสมต่อการดำรงเกียรติในฐานะผู้ได้รับพระราชทาน ตลอดกระบวนการสอบสวนและพิจารณาคดีพลตำรวจเอกจุมพลไม่ได้ยื่นคัดค้านคำร้องขอฝากขังของพนักงานสอบสวนแม้แต่ครั้งเดียวรวมระยะเวลาการควบคุมตัวในเรือนจำจังหวัดนครราชสีมานานถึง สี่สิบแปด วันก่อนที่เจ้าตัวจะยื่นคำร้องขอย้ายสถานที่คุมขังไปยังเรือนจำในกรุงเทพมหานครซึ่งศาลพิจารณาแล้วเห็นสมควรอนุญาตตามคำขอ คดีนี้ไม่เพียงเป็นจุดจบของชีวิตราชการอันยาวนานของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมาย หากยังเป็นกรณีศึกษาสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าไม่มีผู้ใดอยู่เหนือกฎหมายแม้กระทั่งผู้ที่เคยอยู่ในจุดสูงสุดของอำนาจ วันสุดท้ายของชีวิตปิดฉากอดีตขุนพลศรีกากี หลังจากใช้ชีวิตภายใต้เงาของอดีตและกระบวนการยุติธรรมอยู่นานหลายปี ท่ามกลางกระแสสังคมที่ยังจับตามองในหลากหลายมุมมอง ในที่สุดชีวิตของนายจุมพลมั่นหมาย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและอดีตรองเลขาธิการสำนักพระราชวัง ก็ได้เดินทางมาถึงบทสุดท้าย เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณเที่ยงคืน สามสิบ นาทีที่โรงพยาบาลศิริราช นายจุมพลมั่นหมายได้เสียชีวิตลงด้วยอาการปอดติดเชื้อ หลังเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลากว่า สอง เดือนและเสียชีวิตลงอย่างสงบในวัย เจ็ดสิบสอง ปี การเสียชีวิตของเขาแม้จะไม่ได้เป็นข่าวใหญ่ครึกโครมในช่วงเวลานั้น แต่ก็เป็นข่าวที่ได้รับความสนใจในแวดวงข้าราชการและผู้ที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของอดีตข้าราชการระดับสูง ผู้เคยมีบทบาททั้งในแวดวงตำรวจและงานในพระราชสำนัก ตลอดชีวิตราชการกว่า สี่สิบ ปี พลตำรวจเอกจุมพลเคยเป็นทั้งผู้บังคับบัญชาที่ทรงอิทธิพล นักสืบผู้ไขคดีสำคัญระดับประเทศ และผู้ที่ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทในตำแหน่งชั้นสูงของราชสำนัก แต่ในช่วงปลายชีวิตต้องเผชิญกับจุดพลิกผันครั้งใหญ่ ถูกดำเนินคดีอาญาถูกถอดยศและคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ สูญเสียทั้งตำแหน่งศักดิ์ศรีและความเชื่อมั่นจากสังคม แม้กระแสสังคมจะวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในช่วงที่มีข่าวคดีความและคำพิพากษา แต่สำหรับบางคนชีวิตของพลตำรวจเอกจุมพล อาจสะท้อนภาพของมนุษย์คนหนึ่ง ที่มีทั้งด้านสว่างและด้านมืดมีช่วงเวลาของอำนาจและช่วงเวลาของการตกต่ำ บทเรียนชีวิตที่ยากจะลืมเลือน เรื่องราวของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมาย เปรียบได้ดั่งมหากาพย์ชีวิตของบุรุษผู้เคยยืนอยู่บนจุดสูงสุดของอำนาจ ทั้งในวงการตำรวจและในพระราชสำนัก แต่กลับต้องจบชีวิตลงท่ามกลางเงาของความผิดพลาดที่ไม่อาจลบเลือน จากข้าราชการตำรวจผู้ผ่านคดีสำคัญระดับประเทศสู่บทบาทสำคัญในราชสำนัก เขาเคยเป็นหนึ่งในผู้ที่สังคมให้ความนับถือและไว้วางใจ ทว่าการตัดสินใจที่ผิดพลาด การใช้ตำแหน่งเพื่อประโยชน์ส่วนตนและการไม่อาจวางตัวให้เหมาะสมกับภารกิจอันทรงเกียรติ ทำให้ชื่อของเขากลับกลายเป็นที่จดจำในฐานะผู้ถูกถอดยศ และถูกลงโทษไล่ออกจากราชการอย่างไม่ไว้หน้า บทเรียนจากชีวิตของเขาสะท้อนให้เห็นว่า อำนาจและตำแหน่งอาจเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งเกียรติยศ แต่ก็อาจกลายเป็นกับดักหากปราศจากหลักธรรมและสติ การเป็นผู้นำที่แท้จริงไม่ได้วัดจากยศถาบรรดาศักดิ์ แต่จากความซื่อสัตย์สุจริตความรับผิดชอบ และการวางตัวอย่างเหมาะสมในทุกบริบทของชีวิต ชีวิตของพลตำรวจเอกจุมพลอาจจบลงด้วยความเงียบ แต่ทิ้งไว้ซึ่งเสียงสะท้อนอันดังในใจของสังคมว่า ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย ไม่มีเกียรติใดยั่งยืน หากปราศจากคุณธรรม หากเพื่อนๆชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงาน อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะคะ ทางทีมงานปุ๊ระเบิดขวดต้องขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สวัสดีค่ะ